ช่วงนี้เหล่าทัพไทยก็จะมีการซ้อมรบเสมือนจริงบ่อยขึ้นนะ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็เพราะอากาศช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเย็นๆ ช่วงเดือนธันวามกราบางพื้นที่อากาศอาจจะค่อนข้างหนาวหนาวนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนแถบเชียงใหม่เชียงราย ตลอดถึงแม่ฮ่องสอน อากาศช่วงนี้ก็จะเย็นๆค่อนข้างออกหนาวๆเลยก็ว่าได้ครับ ดังนั้นช่วงนี้เราก็มักจะเห็นเหล่าทัพไทยออกมาซ้อมรบ ไม่ว่าจะเป็นทัพบก ทัพเรือ ทัพอากาศ ต่างก็พากำลังพลออกมายืดเส้นยืดสายกัน เขาเรียกว่าอบอุ่นร่างกายนะครับ อย่างกองทัพอากาศไทยเราก็มีการซ้อมรบเสมือนจริง จริงไม่จริง ซ้อมรบจนเสียงดันสนั่นป่า ไปถึง 3 จังหวัดไทยเราคือเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นเขาหัวโล้น การซ้อมรบในครั้งนี้ ดังจนบังเกอร์แถวแถวเขาหัวโล้นแทบจะละลาย การซ้อมรบของกองทัพอากาศไทยในครั้งนี้เราก็จะได้เห็นยุทธวิธีการรบทางอากาศของไทยเรา เป็นการจัดเต็มของกองทัพอากาศกับการซ้อมรบ การแข่งขัน การปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีของทอไทยเรา การนำเครื่องบินรบรุ่นต่างๆ เข้ามาซ้อมรบ เป็นการแสดงแสนยานุภาพทางอากาศของกองทัพอากาศไทยเรา การบินทิ้งระเบิดกันอย่างแม่นยำ เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางอากาศของกองทัพอากาศไทยในทุกมิติที่จะป้องกันอธิปไตยของชาติ โดยกองทัพอากาศได้พัฒนากองทัพอากาศได้อย่างสมดุลในทุกมิติ โดยมีเจตนารมณ์ในการปฏิบัติคือ พิทักษ์รักษาสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รักษาผลประโยชน์ของชาติ และสนับสนุนภารกิจเพื่อช่วยเหลือประชาชน เราก็จะเห็น F-16 นะฮะเข้าร่วมฝึกบินผ่านแวบๆ เห็นพลุ flare สวยๆ flare เขาสร้างความร้อนเพื่อหลอกขีปนาวุธที่กำลังไล่ตามมา DA-42 หรือ Diamond เป็นเครื่องบินที่มีการถ่ายภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง แล้วก็จะส่งภาพมายังศูนย์บัญชาการด้านล่าง และอีกภารกิจหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ การสมมุติว่าข้าศึกบินลุกล้ำน่านฟ้าเรามา นักบินก็สามารถเตรียมการและขึ้นบินสกัดกั้น เครื่องบินข้าศึกภายในเวลา 5 นาทีเองครับ เราก็จะเห็นเครื่องบินรบ F5 นะฮะของเราที่ได้เข้าร่วมซ้อมรบในครั้งนี้ด้วย โดยได้จำลอง F5 เป็นเครื่องบินรบข้าศึก บินลุกล้ำน่านฟ้าไทยเรามา และเครื่องบินรบไทยเราอีกรุ่นหนึ่งก็คือกริปเพน ก็ได้บินขึ้นสกัดกั้นและขับไล่ข้าศึก สามารถบินขึ้นได้ภายใน 5 นาที เพื่อปกป้องน่านฟ้าเรา และขับไล่ข้าศึกออกจากน่านฟ้าเราไป และที่น่าตื่นตาอีกก็คือ F-16 ของเราจากกองบิน 403 บินขึ้นเพื่อทิ้งระเบิดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ สนั่นหวั่นไหวบอกได้เลยนะครับว่า F-16 ได้บินขึ้นสูงมากๆ แทบมองไม่เห็นเลยก็ว่าได้นะ อาจจะได้ยินแค่เสียงเครื่องบินรบเท่านั้นเองครับ ถ้ามาทิ้งตรงเขาหัวโล้นสัก2ลูกนะครับ นึกภาพไม่ออกเลยว่า จะยังคงเป็นสภาพของฐานอยู่หรือเปล่าครับ เป็นการทิ้งระเบิดในความสูงในระดับ 15,000 ฟุต มาดูการทิ้งระเบิด Mark 42 จาก F-16 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับความแม่นยำสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ของข้าศึกได้อย่างไม่เหลือ เรียกว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันเลยก็ว่าได้ อีกเครื่องบินรบหนึ่งนะครับที่เข้าร่วมในการฝึกในครั้งนี้ T-50 จากกองบิน 4 ปกตินะฮะเครื่องบิน T-50 ก็จะเป็นเครื่องบินฝึกหัดนักบินขั้นต้น และก็ยังสามารถใช้เป็นเครื่องบินรบได้ด้วยเช่นกัน สามารถติดอาวุธยุทโธปกรณ์นะฮะทางทหารนะฮะลูกจรวดนะฮะแล้วก็แปลงสภาพเป็นเครื่องบินรบหลักได้เช่นกัน และที่น่าทึ่งก็คือลูกระเบิดนะฮะที่กรมสรรพาวุธนะฮะของกองทัพอากาศไทยเราสร้างขึ้นมาเองภายในประเทศ และนำมาใช้กับ F-16 ฝูงบิน 403 ก็ถือว่าดีมากๆเลยครับนะฮะที่สำคัญเรามีเครื่องบินรบ แต่เราก็สามารถนะผลิตลูกระเบิดให้กับ F-16 สามารถทิ้งบอมได้นะฮะโดยไม่ต้องกลัวว่าลูกกระสุนจะหมดนะฮะใกล้จะหมดก็ผลิตขึ้นมาได้เองนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะขาดแคลนนะฮะลูกระเบิดลูกจรวดนะครับ และที่น่าทึ่งอีกนะฮะเครื่องบินรบนะฮะอย่าง Alpha Jet นะฮะที่เข้าร่วมฝึกในครั้งนี้ด้วยนะฮะก็ถือว่าประจำกองทัพอากาศไทยเรามาช้านานมากเลยนะฮะเครื่องบินรบ Alpha Jet และทอและกองทัพอากาศไทยเราก็ได้อัปเกรดมาเรื่อยๆ และยังใช้งานได้อยู่นะฮะก็ถือว่าใช้งานได้คุ้มมากๆเลยครับสำหรับเครื่องบินรบอย่าง Alpha Jet Alpha Jet กับการทิ้งระเบิดทำลายแนวปืนใหญ่ได้อย่างแม่นยำสุดๆนะฮะเพื่อนบ้านได้เห็นก็ต้องระทึกใจตามเป็นแน่เลยนะครับกับเครื่องบินรบนะฮะ แบบ Alpha Jet ของไทยเรานะฮะที่บินทิ้งระเบิดใส่แนวปืนใหญ่นะฮะของข้าศึกได้อย่างแม่นยำเลยนะครับ เครื่องบินอีกรุ่นหนึ่งนะฮะเป็นเครื่องบิน C-130 นะฮะที่เข้าร่วมปฏิบัติการในการ ซ้อมรบในครั้งนี้ด้วยก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการจริง ๆ งานสร้างจริง ๆ ครับ C130 กับภารกิจ AirDrop สุดยอดเลยครับนะฮะทิ้งลงตรงกลางเป้าเลยครับนะฮะก็เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับนะฮะที่น่าสนใจมากเลยนะฮะกับลูกจรวดที่ F16 นะฮะ MUL ปล่อยจรวดลงมาเป็นจรวดนะฮะ Sidewinder AM9 นะครับ AM9 เป็นอาวุธอากาศสู่อากาศนะฮะติดตามความร้อนซึ่งใช้กับเครื่องบินรบ F16 และ เฮลิคอปเตอร์โจมตีนะฮะจากค่ายอเมริกาน้ำหนักก็อยู่ที่ 91 กิโลกรัม ความยาวอยู่ที่ 2.85 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 127 มิลลิเมตรนะฮะ มีความยาวระหว่างปลายปีกอยู่ที่ 630 มิลลิเมตร เครื่องยนต์จะเป็นจรวดเชื้อเพลิงแข็งนะครับ พิสัยปฏิบัติการอยู่ที่ 4 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.5 มัค ระบบนำวิถีอินฟราเรดฐานยิงจากอากาศยานหรือเฮลิคอปเตอร์โจมตีครับไซไวเดอร์เป็นขีปนาวุธที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในฝั่งตะวันตก โดยการผลิตมากกว่า 110,000 ลูกนะครับ จรวดไซไวเดอร์มันถูกออกแบบมาเพื่อพัฒนาได้โดยง่าย กล่าวกันว่าเป้าหมายของการออกแบบสำหรับลูกจรวดไซไวเดอร์ดั้งเดิมนั้นก็คือการสร้างขีปนาวุธที่ไว้ใจได้และมีประสิทธิภาพของกองทัพสหรัฐ และทางกองทัพสหรัฐเองก็ได้ฉลองครบรอบนะ50 ปีของการใช้มันในปี 2545 ไซไวเดอร์มาจากชื่อของงูหางกระดิ่ง ซึ่งจะใช้อินฟราเรดในการ ค้นหาความร้อนจากเหยื่อ และจรวดอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจที่สามารถใช้ติดตั้งบน F16 ของไทยเรา และเครื่องบินรบอย่างกริปเพนได้ก็คือ จรวดนำวิถี AIM 120 หรือ AMRAAM เป็นอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศในระยะสายตามองเห็น BVR รุ่นใหม่ที่สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน AIM 120 AMRAAM เป็นอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศนำวิถีด้วยเรดาร์พิสัยกลาง จากค่ายสหรัฐ มีน้ำหนักอยู่ที่ 152 กิโลกรัม ความยาว 3.66 เมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 7 นิ้ว มีความยาวระหว่างปลายปีกอยู่ที่ 20.7 นิ้ว มีหัวรบเป็นแบบสะเก็ดระเบิดแรงสูง มีกลไกจุดชนวน อุปกรณ์ตรวจจับเป้าหมายปฏิบัติการ เครื่องยนต์จรวดพลังงานสูง พิสัยปฏิบัติการ 48 กิโลเมตรสำหรับรุ่น A และ B พิสัยปฏิบัติการ 105 กิโลเมตรสำหรับ AMRAAM 120 รุ่น C ถ้ามากกว่า 160 กิโลเมตรสำหรับ AMRAAM 120 รุ่น D ระบบนำวิถีด้วยเรดาร์ฐานยิงก็จะเป็นอากาศยาน แอมแรม 120 ระยะใกล้สำหรับการใช้อาวุธเข้าโจมตีเป้าหมายระยะใกล้ จรวดนำวิถีแอมแรมจะใช้เฉพาะระบบเรดาร์นำวิถีด้วยตัวเองนำจรวดพุ่งกระทบเป้าหมาย ซึ่งจะทำให้เครื่องบินรบที่ยิงออกไปแล้วมีอิสระที่จะทำการรบ เป้าหมายอื่นๆ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่ายิงแล้วลืม สำหรับแอมแรม 120 จรวดนำวิถีรุ่นที่ยิงในระยะไกล จรวดนำวิถีแอมแรม 120 จะติดตั้งระบบนำวิถีอยู่ 2 ช่วง เมื่อจะทำการใช้อาวุธต่อต้านอากาศยานเป้าหมายระยะไกล โดยเครื่องบินขับไล่ที่ติดตั้งอาวุธ จะส่งข้อมูลเป้าหมายให้กับจรวดนำวิถีก่อนทำการยิง จากข้อมูลที่ได้จากเรดาร์ควบคุมการยิงของเครื่องบินขับไล่ที่ตรวจพบอากาศยานเป้าหมาย ประกอบไปด้วยตำแหน่ง ความเร็ว ทิศทาง เพื่อให้จรวดนำวิถีเคลื่อนที่ไปทิศทางตามข้อมูลที่ได้รับ นอกจากนี้แอมแรม 120 ยังสามารถรับข้อมูลเป้าหมายจากระบบอินฟราเรดค้นหาติดตามเป้าหมาย หรือผ่านเครือข่าย Data Link จากเครื่องบินรบลำอื่น ๆ และเมื่อขณะอยู่ในเส้นทางการบินไปยังเป้าหมาย จรวดนำวิถีจะได้รับข้อมูลเป็นระยะเป็นระยะ จากเครื่องบินขับไล่ที่ปล่อยอาวุธ จากเครื่องบินที่ปล่อยอาวุธ โดยการควบคุมการบินและปรับเปลี่ยนทิศทางให้ตรงกับตำแหน่งเป้าหมาย จะกระทำผ่านครีบหางทั้ง 4 แห่ง จนกระทั่งเข้าสู่ระยะอุปกรณ์เรดาร์ติดตามเป้าหมาย จรวดนำวิถีจะเปิดระบบเพื่อนำวิถีให้จรวดพุ่งชน โดยการจุดระเบิดหัวรบด้วยหัวรบแบบเฉียดกระทบ ให้ระเบิดขนาด 40 ปอนด์ระเบิดทำลายอากาศยานเป้าหมาย นี่ก็เป็นจรวดนำวิถีที่สามารถติดตั้งบน S16 ไทยเราและยา 39 กริปเพน ไทยเรา และไม่แน่ปีหน้าเราอาจจะได้ข่าวการเซ็นสัญญาจัดซื้อจัดหาเครื่องบินรบฝูงใหม่ของไทยเรายา 39 กริปเพน EF พร้อมกับขีปนาวุธเมทีเออร์ก็เป็นได้นะครับ